ลองเช็คสิ่งนี้ดูนะคะว่าคุณทำแบบนี้กับความรักความสัมพันธ์และความสัมพันธ์คุณไม่เหมือนเดิม คนรักของคุณหายไปจากคุณ คนรักของคุณไม่เหมือนเดิมแปรเปลี่ยนไป ใช่ทุกอย่างมันเดินหน้าตลอดเวลาทุกอย่างไม่เหมือนเดิม แต่คุณมาเช็คพลังงานของคุณด้วยค่ะ ว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นพลังงานที่ผลักหรือพลังงานของคุณดึงดูดความรัก เป็นคนที่ถูกรัก พลังงานที่ผลักคือพลังงานที่ยังไงคะ พลังงานที่ผลักคือพลังงานที่อยากให้เขาเป็นเหมือนเดิม อยากให้เขาทำเหมือนเดิม อยากให้เขาเอาใจเหมือนเดิม อยากนู่นอยากนี่ ทุกอย่างมันไม่ perfect มันไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมันมีขาวมีดำ มีลบมีบวก มีสว่างมีมืดเป็นธรรมดา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณไปโฟกัสกับพลังงานที่ยึดติดไง ยึดติดในความรัก ยึดติดมากเกินไป คุณไม่ได้วาง คุณไม่ได้ปล่อยวาง ปล่อย ปล่อยวาง ปล่อยวางแต่อย่าปล่อยมือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปใส่พลังงานในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เท่ากับสิ่งนั้นมันจะขยาย สิ่งนั้นมันจะขยายด้วยการที่คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เมื่อนั้นความสัมพันธ์คุณจะแปรเปลี่ยนในทิศทางที่คุณไม่ต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องเข้าใจปัจจุบันของตัวเอง คุณต้องกลับมาโฟกัสปัจจุบันของตัวเองด้วยความสุขที่แท้จริง คุณต้องทำให้ตัวเองเป็นอิสระ คุณต้องรู้จักตัวตนของตัวเอง และคุณจะอยู่กับความสัมพันธ์นั้นได้ยาวนานมากขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ